สวัสดีครับเราก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับแต่คลิปนี้จะเป็นคลิป มา แนะนำนะครับหรือนำเสนอจะเป็นเกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับผมนี่จะเป็นของนานาชาวประมงนะครับที่อยู่ในหาดพาราเหมือนกันครับผมตำบลพาราอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับผม ฝั่งนี้ฝั่งโน้นจะเป็น คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นการที่นั่ง กินเนาะข้างหาด นะครับผม นั่งที่นั่งทานนั่งเล่นน้ำนะครับผมนี่จะเป็นมาสดๆกันเลยนะครับผมที่หาดพาราจะเป็น อาหารทะเลมาเรามาดูกันเขาตั้งร้านนะครับผม นะฝั่งนี้ก็มีแต่ยังไม่ได้ตั้งนะครับผม มาฝั่งนี้นาเริ่มตั้งร้านแล้วนะครับผม คือเขามากันสดๆขายกันสดๆเลยนะครับผม ราคา เบาๆครับผมที่ผมเดินดูไปแล้วรอบหนึ่ง ผมก็จะมานำเสนอครับผม อาหารทะเลครับขึ้นมาสดๆจากทะเลกันเลย ครับบางร้านก็ตั้งยังไม่ได้เสร็จครับผม อาหารทะเลครับ ครับ นี่ครับ นาเขาก็จะเอาขึ้นอย่างนี้แหละครับผมเอาขึ้นแบบสดๆกันเลยที่หาดพาราครับผม นี่ ขึ้นสดๆมาขายกันสดๆอย่างนี้นะครับผมนี่ ราคาก็ชัดเจนครับถือว่าไม่แพงครับผมราคา เบาๆนะเขาจะนั่งแกะ นะครับนั่งแกะก็มีลูกค้านะครับผมมา นั่ง แกะกันเลยเรือขึ้นมาสดๆนะครับผมแกะกันสดๆขายกันสดๆกันเลยนะครับผมที่หาดพาราครับ ไม่ว่าจะเป็น ปู กุ้งปลา ครับ ขออนุญาตครับ ที่เป็นกุ้งครับ กุ้งสดๆร้านนะครับผมร้าน ปลาสดๆมีอาหารสดๆที่ตำบลพาราอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับพี่ เนี่ยครับนานาเขาจะแกะกันอย่างนี้นะครับพอแกะปุ๊บก็เอาขึ้นมาขายเลยครับผมสดๆผมที่หาดพาราครับ มีขนมทอดด้วยสำหรับเด็กๆที่มานั่งทานครับถุงละ100 บาทครับสุดปึกตัวใหญ่ๆปลา นะครับหอย ซึ่งมีมะม่วงด้วยอันนี้ มีกุ้งครับ มีทุกที่ครับผมที่เขาจะแกะมีทุกหลังครับกำลังแกะ อาหารทะเลอาหารอะไรกับนานาเขานะครับเขาจะแกะมาสดๆขายกันสดๆครับผมอันนี้ มีกุ้งตัวใหญ่ๆเป็นๆให้ออกซิเจนมากันนะครับผู้ที่ชอบสดๆครับผมสามารถมาดูได้ครับผม ราคาแพงครับตัวใหญ่ๆเป็นปลา
ไม่มีครับ
ปูปลาครับ แล้วข้าวผมก็ยังไม่อยากไปรบกวนมี เขาเรียกว่าอะไร ปลาเค็มครับ ปลาอินทรีเค็ม เขาว่าผมก็อ่านแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรเป็นปลาอะไรผมก็อ่านตามป้าย ครับผมแขวน ปลาเค็มครับผม ไม่ใช่ว่ามีแต่ของสดนะครับผมแบบถนอมไว้กินนานๆก็มีครับ บางร้านก็ยังไม่ได้เปิดครับผม แล้วก็สุดนะครับอาหารทะเลก็มีไม่เยอะ นะครับผมก็มีไม่เยอะแต่ มีสดแน่นอนครับผมเราก็ไปเดินดูตรงนี้ก่อน ก็จะมีร้านพวกขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรเนาะ นะครับออกไปเนี้ยนะครับขายกันปูสดๆนะครับผมที่หาดพลานะครับผม ไม่ยาวมากแต่สดแน่นอนครับผม ตำบลพลา อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับผม ครับผม